สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมถ่ายคลิปทดสอบ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับของทีม Innovation ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ จะเห็นว่าใน ชี้ปลั๊ก เอ ซี ได้อินชี้ปลั๊ก เอ ซี อ่าปลั๊กอันนี้นะครับ อ่าเป็นปลั๊กที่มาจากไฟบ้าน อ่าพัดลมที่อยู่ข้างหน้านี่คือยังไม่ได้เสียบนะครับอ้าวเสียบ เสียบปลั๊กพัดลม อ่านะครับปลั๊กพัดลมทำงาน นะครับ เดี๋ยวเสียงมันเข้ามาหันหลบไปหน่อย หันพัดลมหลบไป อ่าโอเคอ่าทีนี้ ที่บอร์ดตรงนี้นะครับอ่าชี้บอร์ด พี เอฟ ซี นะครับนี่คือบอร์ด พี เอฟ ซี อ่ารับไฟ Input จากไฟบ้าน เข้ามานะครับสายนี้อ่า อ้าวเสียบปลั๊ก เอาไปปุ๊บผ่านเบรกเกอร์ตัวแรก เปิดเบรกเกอร์ นะครับบอร์ด พี เอฟ ซี ทำงานไฟติดนะครับ อ่าทีนี้เราก็จะทำการ ปล่อย output จาก พี เอฟ ซี เข้าไปในระบบ อืม เปิด นะครับทีนี้เราก็จะทำการรันระบบละ อ่ะเดี๋ยววัดตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวรันระบบเดี๋ยวจะได้รู้ว่ากี่โวลต์ อ่ะวัดดู อันอันนี้คือผม อันนี้คือผมเปิดโหลดอยู่นะครับอ่าเพื่อที่จะได้วัดว่าการกินกระแส Input เป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ Input สองร้อย สิบโวลต์กระแส ปล่อยออก วัดกระแสขาเข้านะครับ สิบสองแอมป์ นะครับ โอเคอ้าว มา วัดโวลต์ที่นี่ นะครับ อันอ้าวทำไมมันไม่โฟกัสอ้าวโอเค อันนี้ generator นะครับ สิบ เค นี่คือสายที่ออกมาจาก gen มาสู่ termi เอ่อ terminal อ่าวัดไฟ เดี๋ยวผมเร่งขึ้นหนึ่งอ่า สามร้อยห้าสิบสี่แล้วกัน สามร้อยห้าสิบสี่โวลต์วัดเฟสอื่น นะครับสามร้อยห้าสิบสามอ่ะ สลับมานี้ อืม คู่นี้ ก็สามร้อยห้าสิบสี่เหมือนกันอ่าทีนี้วัดกระแส เก้าจุดเจ็ดเจ็ด เก้าจุดเจ็ดเจ็ด แล้วกันอ่าเดี๋ยวเอาใหม่เด้ ที่ อ่าเก้าจุดเจ็ด เจ็ดแอมป์อ่าอีกเฟสหนึ่ง เก้าจุดห้า อ่ะ เก้าจุดสาม ไอ้ปะเด้ เก้าจุดสี่ เก้าจุดห้า เก้าจุดเจ็ดอ่าโอเค นะครับ ก็ โดยที่ โดยที่เรายังต่อ โหลดส่วนหนึ่งเป็นโหลดหลอดไฟฮาโลเจนอยู่นะครับ นะครับถ้าก็เดี๋ยวลอง คูณกันดูครับว่า output เนี่ยจะได้เอ่อ เท่าไหร่นะกี่วัตต์ ใน นี่นี่ในขณะที่ เจนยังหมุนอยู่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ